สวัสดีค่ะนะคะพบกับเราช่องพังลักกี้แฟมิลี่ค่ะนะคะวันนี้พาไปอาบน้ำนะคะใครเนาะพาไปอาบน้ำวันนี้นะคะ เอ๊ะใครเนาะนะคะพาลักกี้ไปอาบน้ำนะคะ ใครพาลักกี้ไปอาบน้ำเนาะนะคะคุ้นเคยกันหรือเปล่านะคะ วันนี้ใครพาพี่กี้ไปอาบน้ำ ยังนะคะยังความยังไม่พูดนะคะใครพาไปนะคะ วันนี้ได้อาบน้ำสระนะคะได้ลงไปอาบน้ำสระนะคะวันนี้นะคะ วันนี้ลักกี้ได้ไปอาบน้ำสระนะคะ ได้ไปอาบน้ำนะคะวันนี้ใครพาไปอาบน้ำ <laughs> วันนี้เจ้าของเขามาแล้วนะ <laughs> วันนี้พ่อเขามาแล้วนะลักกี้ <laughs> วันนี้พ่อลักกี้มาแล้วนะคะ <laughs> ตื่นเต้นนะคะ <laughs> วันนี้พ่อลักกี้มาแล้วนะ คะ อันนี้คุณพ่อมาแล้วนะคะวันนี้พาไปอาบน้ำเลย พาไปลงน้ำสระเลยวันนี้ พ่อมาถึงก็ พาไปลงน้ำสระเลยนะคะพ่อควานบอกว่าลักกี้สะอาดไม่ไหว <laughs> สะอาดหรือมอมแมมก็ไม่รู้นะคะ <laughs> นี่พ่อควานมาแล้วนะคะกลับมาจากภูเก็ตแล้วนะคะกลับมาจากภูเก็ตแล้วนะคะกลับมาถึงนี่ก็มาหาลักกี้เลยนะคะ ไม่ได้ถ่ายตอนพ่อควานมาถึงนะคะไม่ได้ถ่ายตอนพ่อควานมาถึงบ้านนะคะลักกี้นี่ ร้องหาพ่อควานเลยนะคะ คงอย่าคิดถึงนะคะหายไปตั้ง 2-3 อาทิตย์นี่นะคะคิดว่าจะจำพ่อตัวเองไม่ได้แล้ว <laughs> คิดว่าลักกี้จะจำพ่อตัวเองไม่ได้แล้วนะคะ คิดว่าจะจำพ่อของตัวเองไม่ได้แล้วนะคะไปตั้งหลาย วันนี้ได้มาอาบน้ำสระใหญ่นะคะ ดึงมา ถึงแล้ว สระน้ำ <laughs> ที่เราคอยนะคะ ตั้ง3 อาทิตย์แน่นะคะสระน้ำนะคะ ลักกี้บอกว่าคิดถึงสระน้ำมากๆเลยนะคะ เพราะว่าอากาศร้อนนะคะ อยากมาจุ่มน้ำเย็นๆสักหน่อยนะคะ ได้อาบน้ำแบบสระใหญ่แบบนี้แบบชื่นใจนะคะ เพราะว่าหลายอาทิตย์มานี่ค่ะก็ ไปอาบแต่น้ำสายยางนะคะ ไม่ได้มาอาบแบบนี้นะคะ ก็นานแล้วนะคะ พ่อเขามาก็ พาลูกเขามาอาบน้ำเลยนะคะ <laughs> พ่อมาพาลูกมาอาบน้ำเลยนะคะ พาพิกกี้มาอาบน้ำเลยนะคะ อากาศร้อนๆนี้ต้องน้ำสระเท่านั้นนะคะ พ่อควานมาถึงนี้ก็ พาลักกี้มาอาบน้ำเลยนะคะ เพราะว่าอากาศร้อนไม่ไหวนะคะพ่อควานเขาอาบไปด้วยเลยนะคะ นะคะ ได้เล่นน้ำสะสมใจแล้วนะคะ จากไม่ได้อาบน้ำ สระมาหลายอาทิตย์นะคะไปอาบน้ำแต่สายยางนะคะ อันนี้พ่อควานก็จัดให้เลย กลับมานี่จัดให้เลยนะคะ อาบน้ำเลย <laughs> เอาควานอาบน้ำเลยนะคะ <laughs> นี่แน่นะนี่แน่ไม่ยอมกลับมาสักทีแกล้งพ่อควานเลย ไม่กลับมาจากภูเก็ตสักทีนะคะ กลับมาเมื่อไรก็พามาอาบน้ำแกล้งพ่อควานไปเลย <laughs> เป็นไงล่ะนะคะหนีไปอยู่ภูเก็ตตั้ง3 อาทิตย์เนี่ยนะคะพ่อควานก็จะกลับมานะคะ ลักกี้ทนคิดถึงไม่ไหวแล้วนะคะ ก็จะกลับมาเนาะนะคะ นี่พ่อควานมาถึงก็พาลักกี้มาอาบน้ำเลยนะคะ เพราะว่าอากาศร้อนนะคะ อากาศร้อนนะคะ อาบน้ำสระใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ จะได้ชุ่มฉ่ำนะคะ <laughs> จากที่ไม่ได้อาบน้ำสระมาหลายอาทิตย์นะคะ โอ้นะพาพ่อควานเล่นน้ำไปด้วยเลยนะคะ เกือบตก <laughs> เป็นไงล่ะนะคะ บอกแล้วนะคะอย่า ไปภูเก็ตนานนะคะคิดกี้ทำ ลักกี้คิดถึงนะคะ บอกแล้วอย่าทิ้งหนูไปนานนะคะพ่อนะคะ พ่ออย่าพ่อทิ้งหนูไปนานนะเนี่ย <laughs> หนูคิดถึงไม่ได้มาอาบน้ำสระนานนะคะ <laughs> ตั้ง3 อาทิตย์นี้นะคะ นะคะอาบน้ำไปเลยนะคะ ปลาโปกวนอ่อนนะคะ เล่นน้ำไปด้วยเลย นี่แน่ไปนานเกิน ไปนานเกินเป็นไงเป็นไง ไปภูเก็ตนานเกินนะคะ เป็นไงคะ มาแล้วนะคะได้เล่นน้ำสมดังใจหวังนะคะ <laughs> ได้เล่นน้ำสมดังใจหวังเลยนะคะ ขึ้นมาแล้ว ลักกี้ขึ้นมาแล้วเร็ว เป็นไงสบายไหม <laughs> ดูมีการยิ้ม มีการยิ้มเยอะเยอะกว่าเลยนะ <laughs> สบายเลยนะคะ ได้อาบน้ำสระใหญ่ๆแบบนี้นะคะ สบายใจเลยนะคะ เป็นไงลักกี้คิดถึงพ่อควานไหม คิดถึงไหมนะคะ ว่าทุกวันก็ไปอาบแต่น้ำสายยางนะคะ ไม่ค่อยหนำใจนะคะ วันนี้ก็จัดให้เลยนะคะ จัดให้ลักกี้เลยได้อาบน้ำสระใหญ่ๆนะคะ <laughs> สบายใจแล้ว ไปแล้วนะคะ เรากลับกันเถอะนะคะ กลับไปหาของกินกัน <laughs> นี่พ่อควานก็กลับมาจากภูเก็ตแล้วนะคะ กลับมาแล้วนะคะ หลังจากที่ไปอยู่ภูเก็ตนาน3 อาทิตย์ <laughs> นะคะ อาบน้ำเสร็จแล้วเราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะคะ วันนี้พ่อเขากลับมาวันแรกก็ พามาอาบน้ำเลยนะคะ <laughs> บอกว่าเฮ้ยลักกี้มอมแมมไม่ไหวลักกี้มอมแมมไม่ไหว ต้องพามาอาบน้ำนะคะ ไปแล้วนะคะ เดี๋ยววันหลังต้องให้พ่อควานพาไปหาเพื่อนๆนะคะ เพราะว่าวันนั้นนะคะ เพื่อนๆมา งานวันเกิดนะคะ พี่แซมสั้นนะคะลักกี้ได้เต็มโมงเนาะต้องให้ พ่อควานนะคะ พาไปทักทายเพื่อนๆแล้วแหละนะคะ กลับบ้านกันนะคะ ไปอาบน้ำมาคลายร้อนนะคะสระน้ำใหญ่ๆนะ <laughs> อารมณ์ดีเชียวนะคะ เห็นหน้าพ่อควานนะคะ อารมณ์ดีเลยนะอันนี้ <laughs> อารมณ์ดีแล้ววันนี้ เห็นหน้าพ่อตัวเองแล้วอารมณ์ดีนะคะพี่กี้นะคะ กี้น่าจะคิดว่าคิดถึงพ่อควานมากๆเลยนะคะ เพราะว่าไม่ได้อาบน้ำสระใหญ่ <laughs> อากาศร้อนแบบนี้นะคะ อย่าอาบน้ำสระใหญ่ๆแบบนี้นะพ่อนะอย่างนี้ ถ้าพ่อไปนานกว่านี้เนี่ยหนูลืมแล้วกี้บอกนะ ถ้าพ่อไปนานกว่านี้แล้วกี้ลืมแล้วเด้อวันนี้ กี้ลืมหน้าพ่อควานแล้วเด้อนะคะ ถ้าไปนานกว่านี้นะคะ <laughs> จะกลับไปกินหญ้าที่บ้านกันนะกี้นะ สำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ ให้ช่องพังลักกี้แฟมิลี่ด้วยนะคะ เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้านะคะ